สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งสายเหนือครับผม วันนี้ก็ ลากขี้โคลนครับ ภาษาเหนือเขาเรียกว่าขี้เปอะเนาะขี้เปอะ ภาษากลางนี่เขาเรียกขี้โคลนขี้โคลน ก็ชมกับบรรยากาศครับ ของผมจอดไปแล้วนะครับจอดแล้วหนึ่งคัน ก็อยู่กับเจ้าFRR 210ครับ คันนี้ตัวแรงในทีมงานครับคันนี้ เจ้าของบอกว่าเป็นเฟืองรถเฟืองดาวเทียมเฟืองท้ายดาวเทียมคือว่าแกว่า ไม่มีทางติดไม่มีทาง อะไรอะเขาเรียกว่าไงรถไม่มีติด ว่าอย่างนั้นก็ได้ เกียร์สองเด้อ เกียร์สองเกียร์สอง คันนี้ตัวแรงครับตัวจี๊ดครับ อีกคันอยู่กับเจ้า นิสสัน UD ครับผม คันนี้นะครับ UD กินดีไม่ดีไม่รู้นะครับ ก็อยู่กับทางหน้า ทางชันๆหน่อยนะครับชันแล้วก็ลื่น ขี้โคลนหน่อย ก็เมื่อกี้กี่ตักแล้วลืมนะก็ใส่เยอะเลยนะครับ จัดไปครับ สบายสบายครับผม เดี๋ยวลองดูไอ้เจ้า UD หน่อยครับ คันนี้ UD 180 เทอร์โบครับคันนี้ ขี้เกียจลงไปด้านล่างครับมันไม่มีที่ยืน มันไม่มีที่ถ่าย เกียร์สองอะ เอาเกียร์สองพร้อมเด้อ ไอ้เจ้าโกเบ200 Mark Five ครับผมเจอคันนี้ครับ กี่ตักแล้วดิ ใส่เยอะอยู่นะครับดูแล้ว ครับเจ้า UD บอกว่าจะออกเกียร์สองให้ดูครับ จัดไปครับ เดินหอบหน่อยครับ เอาไป ออกตัวเกียร์สองครับควันเป็นเกลียวเป็นเกลียวเลยนะครับ โอ้โห สบายสบายเลยเนาะคันนี้เนาะ อยากให้ท้ายแตกโชว์ยัง เดี๋ยวผมจะลองนับดูว่ากี่ตักนะครับ หนึ่ง ไปตักที่สองแล้วครับ ก็เหลืออีกประมาณ20ดัมได้น่าจะประมาณนั้นแหละครับ ก็หมดละ สามแล้วใช่ไหม สี่ไปแล้วครับสี่ไปแล้ว เกียร์สองเนอะเกียร์สองเนอะ210
บอกมาแล้วเว้ยเราแม่เข้าไป รถกลาง
จัดไปจัดไป ไปแล้วครับเบ็ดเสร็จเป็น6ตักครับผม แรงครับเจ้าคันนี้ ดูเหมือนว่าคันนี้น่าจะเป็น เฟืองเร็วนะครับ เร็วมากครับเกียร์หนึ่ง เดี๋ยวเราไปลองดูที่เทกัน ชันอยู่นะครับเนี่ย เสียดายมันขายไปแล้วเนาะถ้ามันขายนี่ลองกันได้อยู่ก้าลองเฟืองกันได้อยู่ก้า
กันไหน
กันข่าวป่าพล
มองกันได้อยู่นะ
เอาละครับ เต็มยังไม่เต็มครับ ดูจากการใช้งานเจ้าโกเบมาร์ค200รุ่น5นี่ผมว่าการใช้งานก็คล่องตัวนะครับประหยัดน้ำมันพอใช้ได้ แล้วก็เร็วด้วยครับเร็วด้วย แต่เสียอย่างเดียวคือที่ผมดูมา ขุดแข็งขุดที่แข็งแข็งหน่อยไม่ค่อยไหวครับ สั่นไปทั้งคัน เป็นได้เป็นได้210เป็นได้
เกียร์หนึ่งพอเด้อขึ้นเกียร์หนึ่งพอเด้อ
เกียร์สองนี่ เอาเกียร์สองครับเกียร์สอง เอาเกียร์สองครับเกียร์สองจัดให้หน่อยครับ
ผมไม่ไหวละ
เดี๋ยวออกตัวเกียร์หนึ่งแล้วก็จดไปเกียร์สองเลยครับ
ชมเลยครับ
ทำโดย ช่างโต้งมะลิวันครับผมเทอร์โบ จัดไปครับ สับสองมาแล้วครับ โอ้โห ถือว่าแรงนะครับคันนี้ สุดยอดครับสุดยอดครับ ขับโดยอาจารย์ศักดิ์ครับอาจารย์ศักดิ์ หนุ่ม อาจารย์ศักดิ์หนุ่มร้อยเมียครับ คนนี้ เดี๋ยวลองดูทาง
พอแล้วนะไม่ยากพอถึงว่านะไม่อ่านนะแค่สอง
เดี๋ยวลองดูครับ210ขับโดย SO สดครับผม SO สดครับ คันนี้ออกตัวหนึ่งแล้วจดสองครับพร้อมเนอะ
ปิววุ่นๆเหมือนเกียร์หนึ่งอยู่ครับพ่อติดรถออกผมก็ล่อหลังวุ่นๆเหมือนเกียร์หนึ่งผมจะก้าวปีหนึ่งครับมัน
ออกนี่เกียร์หนึ่งก็ซับสองเลยก็ออกเซตซับสองเลย เมื่อกี้เบียร์ดัมซิ่งโชว์ไปละ หนึ่งช็อต
แล้วสีเฮงบอกว่าไงขึ้นได้แค่สองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองกันหัวจุกกลางตา
แป้อยู่แป้อยู่
มันไว้แล้วมาขึ้นสองมาได้คิปเปอร์ เดี๋ยวมันต้องร้องของไอ้ต้องร้องอ่ะเลยนี่ขึ้นแค่สองก็พอแล้ว
ได้อยู่หลอบแรงแต่ก็เนี่ยหลอบจัดแต่
มันได้หนังไหนอ่ะดูดีน้ำเงินอ่ะหนังไหนนี่เจือกอ่ะแค่สองนะ มันเจือแต่ครับมันซับสองขึ้นมานี่ กระรวดออกตัวแค่สองคำนี้เลยไป
เออเอา ออกตัวแกสองไปเลย เออ อันก้า โอ้ ออกสองไปแล้วครับคันนี้
ธรรมดานะ
สบายสบายครับผมคันนี้โอ้โห
นะพ่อเอากินหนึ่งนะ
อาจ้า
มาขย่ามได้เปลือกยางไง
เมื่อกี้มันขึ้นท่านอย่างลั่นตบตบตับตับน่ะบุบบุบบุบอย่างไรน่ะน้ำมันปอกะ
หน่อยนะดีเหรอจอทอแล้วเหมือนยากนะ มันตัดขาบก
เอาละครับผม ปิดท้ายคลิปกับคันนี้เจ้า210ครับผม
ทำคะแนนอยู่ฮอวันนี้ฮอ
ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม